ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็พามาชมต้นพันธุ์สะเดา เสียบยอดครับต้นสะเดามันนะครับ อันนี้ก็มันทั้งยอดทั้งใบทั้งดอกนะครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าสะเดาจืดนะครับ เป็นสายพันธุ์แท้ที่ไร่ประณิตานะครับ เสียบยอดเอานะครับ ต้นตอนะเป็นสะเดาป่า แต่ว่า เรายอดสะเดามันมาเสียบนะครับ อันนี้ก็พร้อมส่งให้ลูกค้านะครับ สิบต้นก็ ต้นละห้าสิบบาทนะครับ แต่ว่าราคาปลีก ต้นสองต้นก็ต้นละเจ็ดสิบบาทนะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรสวนก็ศูนย์แปดเก้า แปดสี่หนึ่ง เก้าหนึ่งห้าห้านะครับ จะส่งทุกวันนะครับ สิบต้น ก็ต้นละห้าสิบบาทนะครับ ชุดหนึ่งใส่ได้สิบต้นใส่ตะกร้านะครับ ก็ รวมส่งก็หกร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ สิบต้นนะครับ สิบต้นก็ค่าต้นพันธุ์ก็ห้าร้อย ค่าส่งอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ รวมเป็นหกร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ จะส่ง ทั่วประเทศนะครับ หรือยังไม่กล้าตัดสินใจปลูกก็สอบถามได้นะครับ ทางสวนก็มีสะเดาทวายขาวผ่อง สะเดามัน แล้วก็สะเดาดำนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ